ถ่าย YouTube
สบายดีค่ะผู้ชม
สบายดีท่านผู้ชม
มื้อนี้มาล้างเห็ดเถาแกง นี่สะบัวพาได้เห็ดปัวโอ้ไก่โผดไปจ้ะนี่ไง วันนี้เราจะทำเมนูแกงเห็ด โอ้ยเห็ดนี่มันสิเป็นตะหลอนหรือบ่
เฮ็ดกระทรวงล่าง
<laughs> มันตึกพ้นเบิดคืน
เบิ่งแน่นะจากแขน
อิหยังกัดแขน
อันนั้นเลย สายแขนเจ้าอันนั้นนะแต้มหายคน อันนี้จักน้ำแล้วนี่
น้ำเดียวนี่แหละ
ล้างน้ำเดียวก็พอ
อืมก็สล้างใส่กระหลดแล้วก็ล้าง
ลูกมันหลอนได้ได
นี่ น้ำเดียวมันจะสิร้อนโอ้มันเปื่อย
เอาไปแม่ไปเอามัน
มันจังประเด็นมันจังโบละหยาอีกไรน้ำก็ได้
น้ำก็หน่อยโพด
เอาจกนะ
เอาวิทถิ่มน้ำมันยังน้ำเออไปเถิดไปเอาจกมา
อ่ะกล่องห้องคือเหี่ยงครับวะ
พักกันขี่เออพักกันหยางออกมาจากหัวด้วยเนาะ
อืม
น้ำในเรียนก็พักกันหยางออกมา
โอ้ยทางเปื้อน
เปื่อนก็หยางมาแล้ว
เขาอยากอย่าง
จะได้แข็งแห้ง
เกี่ยวได้สบายหมด
มันเป็นรอยบ่
เอาว่าพ้นตกเบิดคืนนี่บืนเจ้าในชุบปะสิออกมาอยู่บ่วะ จนเจ๊งมันจังไรเนี่ย
หมอออกมาแล้ว มีคนนอนนา
กินตามปีสดน้ำโอ้เจ็บท้องจังสีนี่
บ่ได้เจ็บเลยจ้ะ
ฉันสิบ่ได้นอน
บ่ได้สดน้ำโอ้โหว่ะ กูกินบ่หลายกูหยิบน้อยเดียวพอกูบ่อยากนะ
ฝนบัดตกไปจนสิบ่ทัน
ตายแล้ว
ถ่ายคลิป
เห็ดได้บัดนี่มกใส่ถุงยางมันบ่ หึ
น่ะน่ะตัดเอาเสือกันพ้นมาตัดแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ใส่ไป เสือกันพ้นมาเอา
เดี๋ยวเอามกใส่เสือกันพ้นบ่ายตายแล้ว
ไปจนสิบ่ฮอด
นี่ซาบพาทุลิทุลัง เพิ่นกินอัน
ไปจนสิบ่ฮอด
ตำปีพี่น้องเอ้ย ขี้
ตาย
สดน้ำมัน
แตกขี้แตน
แล้ว
อีกคักแน่
จบเลย
ตัดเสือกันพ้นกันสิบ่ทันจับสีกเอาเลย ถ้าเจาะกับเมื่อบานเบิดดิ
คันจ้องอยู่บ้านก็บ่มีดอก
คันจ่องใหม่แม่จะอยู่จัง
ลูกไปใช้เบิดอะคันจ้อง
ไผเห็ดหยังไผของยังอยู่ตลาด
บ่มี บ่มีจ้องเพราะอันเลยตอนน่ะคือเห็นกลางสองอันสามอัน
จ้ะ
เอาไปเฮือนอันพอใหญ่อันหนึ่งก็บ่ได้มาเลย
ทิมเลยบ่
ปะอยู่เฮือนเราเลย
ก็ป้ายเพิ่นเลยเลย
ลืม
ขนาดถั่วบวงของซ้ำไผเอาไปเขายังบ่ได้เอามาเลย เขาปะให้เพิ่นเลย
ซื้อบ่วง
มาคนนี่คือบ่อยู่เลยใช่
ไปอยู่นะฮะกะซื้อบ่วงสองโล
เอามาแต่ว่า
แล้วก็ไม่หีบอันหนึ่ง
เอาก่อนเพิ่นเลยเด้
อ้าวมันจำเป็น
แล้วก็ยังอีก
อย่างนั้นสวยหมู่อ่ามันเป็นเจาะ
เสียงรถไฟมาบ่
เอากะ เอาหมอน้ำ
กูเนาะ
หึ
กูเนาะหยาแถวกันนาได้หลาย
หมอน้ำ แล้วมาเกี่ยวหยาบ่ เดี๋ยวไปเกี่ยวไหม
อากาศก็ครึ้มครึ้มคือฝนสิตกคือเก่า
ค่ะ
ยังใช้ว่าพายุพัดผ่านกลายไปแล้วมันก็ยังมืดผ้ามืดฝนมาอยู่
มือสุดท้ายเลยมัน
ตกหลายเถื่อ
หืม มือสุดท้าย
มาแต่หาเห็ดแล้วก็เอางัวออก แล้วก็มานั่ง ตัดขาเห็ด
โอ้ยมันจนเซนั่น
โชมละเห็ดปวก
อืม
สิไปขุดมันแงมได้เหมือน
อืม ไปนำบ่ได้ได้เมื่อ บ่ได้ไปนำนะ
ที่ชวนอาราดาคันอาราดาบ่ไปก็ไปผู้เดียว
แถวห้วยทรายนี่ละว่าอะไรก็แถวนี้
โอ้เปื่อยขาดอะไรกัน
จะเตือนจะถึงหิวข้าวได้กัน
บางยืนมันไปใส่
ท้องห้องเมื่อเอาเสื้อผ้าเพิ่นให้
บางยืน
กินในไข่หมอนี่
เพิ่นบ่ได้เอาเสื้อผ้าออกมาจากโตเพิ่นว่าเอาเก็บมาให้เพิ่นเป็นบ้า
ไปว่าเอาเลยล่ะ
โอ้ยไปเอา
กินเป็นชั่วโมง ย่อ
มันกินมันมื้อก็ได้เด้อนะ กินบ่ยาจักเทื่อ
คอยยอมกิน แล้วก็สิกินพออิ่มพอไป
กินบ่ยาจักเทื่อ
บ่ได้พังดอก
จากเลยเนี่ยพาเนี่ยป่าเลย
เดี๋ยว
จากละแนวพอได้บ่จักเลย
บะไข่ยัง ยังกินนะ
อืมถ้ากินแกงเห็ด
แล้วกินเขา
เอาบ่พา ถ้ากินแกงเห็ดเนาะ แกงเห็ดปวก
มากินมันมือก็ได้
เออพอแล้วตามเห็ดใส่แกงเห็ดตามใส่ไผสิตามใส่แหลกใส่หงใส่แกง
บ่อีพอแล้วเห็นเขาบอก
อืมใส่แกงไผสิตามแหลก ตอนนี้เราก็กำลังตำมักพริกใส่แกงเห็ดพี่น้อง ตอนนี้กำลังใส่พริกลงไป
นี่น้ำเฮ็ดเด้อบ่ต้องใส่เฮ็ดคันแกงเห็ดปวกเถา
มื้อนี้
แกงเห็ดปวกเถาบ่ต้องใส่น้ำเดี๋ยวน้ำมันออกมาเอง
กำลัง หมอกำลังโผดบอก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 
เสียงรถพาไปซับ
จักหน่อยสุกพี่น้อง ใส่ปลาแดกลงไปพี่น้อง แกงเห็ดซาบัวพา กำลังได้ที่กำลังได้ที่พอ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 
เต็มเลยแหละ น้ำปลากินเบิดอะ
น้องมาบอกเขาสิว่าไง
เดี๋ยวออกมาก็สิแล้วเลย โอเคปรุงละบัด
โอเคปรุงไปกิน ตอนนี้กำลัง ตักแกงเห็ดกินบัด โอ้ย โทษทีไปไม่กลัว เบิ่งคนตัก แกงเห็ดปวกยั่วๆจ้าเบิ่งหน้าตาแกงเห็ดปวกพี่น้องน่ากินสุดๆโอ้โหเป็นตาแซ่บอีหลีสุดยอดเดี๋ยวมากินกันเลยเนี่ยก็มาทำยังไงน้อย
ไป ย่อไปกิน
นี่บ่
อืมมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเด้อบัด
ที่ขาแล้วเผ็ด
มาเร็วมาเร็วไปอยาก
เจ้าน่ะลืมเอื้อนให้
ลืมเอิญฮะ
มาให้แม่ป้อน
ไปสิลืมเอิญเขาเอิญอยู่เบีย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 
เอิ้นเนี้ยโตอยู่กับกล้วย เสียเอิ้นอยากเข่าขึ้นมากินแล้ว
นั่งลงอืมนั่งลงนั่งลงทางนี้
เจ้าน่ะลืมเอิญเฮาเขาบ่
โอ้ยเห็ดคือคนขี้เมานี่
จะถามมันก็มันก็แล้ว
เอา
ฮะ
ก็มันก็
เอาเข้ามาหน่อยหนึ่ง
ก็มันก็โตแล้ว
สบายดี สบายดีดู
ก็ต้น
มันบ่เห็นเฮา
ยับเข่าอืมเอาสบายดีบ่เอาเข้ามา
สบายดีท่านผู้ชม
เออเออ
ยับดูยัง
จับอากาศสบาย
อืม
อืม
ไอ้ตัดบ่มีมารยาท
ตัดไม่มีมารยาทเลยบ่วงไปเนี่ย
อืมทั้งเผ็ดทั้งห่อนทั้งแซ่บ
อืมอืมน้ำตาแตก
ห่อนบ่ลูกข้าวกินข้าวเด้อพี่น้อง
น้ำปลาก็เฮ้ย
หืม
น้ำปลาไปอยู่มาซื้อมามื้ออื่นซื้อมาบ่ได้
อืม
แล้วไปใส่คิวมาเลย
กินเขา กินเขาเด้อทุกคน
เอาแล้วไปไปปล่อยงัว
เอิ้นมากินข้าวเด้อทานผู้ส้มเอ้ยอย่ามาอย่ามาเอิ้นดูเอิ้นทานผู้ส้มกินข้าวเนี่ยมันนำแน่
ยัง
เปิดทำผู้ส้มกินเขา
กินข้าวเด้อทานผู้ส้มเอ้ยกับแกงเห็ดปวก
ก็เลิกทำโชว์
จะไปจับตีนเนี่ยมึงเนี่ยนะมีแต่ขี้ไก่
อุ้ยเหยื่อเลย
มือไปจับเลยอย่ามาจับเขาเด้อ
แม่ป้อนอยู่น่ะ
แม่ป้อนอยู่บ่ต้องจับหยังทั้งสิ้น มึงห้ามลงเล่นขี้ดินนะถือเกิบเด้อ เด้อเอา
เอาเปียก
หืม
ว่ามัน ทำให้สีเล่น
เกิบไปละ
บอ เออ
อืม
นัดตัดกับพุ่มตัดตัวได้งามมา
ข้าวช่องกลุ่มโมโล มาละ มาละ มาละปง
ซิลเวียนพอเอาออกอีกหน่อยหนึ่ง
ตัดทรงผู้ใหญ่
อืม
ตัดทรงน้อย
น่าก็ได้ตัดอีกในหน้าผาก
จะเช้าเนี่ยยังไง
เราอยากได้ยาว
ไปกินบ่ต้องให้ว่าหรอก
ไอ้ตัด
เขาเมียน
ไอ้ตัดไอ้ตัด
เข้ามากรอ
ไอ้ตัดคือบุตัด
เอ้ยเจ้าบ่มักรอ
จนไหนก็ได้ตัดเนี่ย
ไอ้ตัดไอ้คือบุตัด
อ่ะ
มักรอและหักผมน่ะบริษัทดูสำเนาะ น้องนะมือซักคู่มือ ผู้อ้ายนะคันแม่บ่บอกก็บ่เฮ็ด
โอ้ยเขามักรอ
ได้
หล่อบ่สะหัวบ่
อืม เออมักสกปรก
รอบ่ตะ
ไก่เล็กเป็ดบ่ เป็ดแม่ก็เริ่มใหญ่แล้ว
ใช่ ถ้าเป็นนางว่าคือไอหลังแต่
อืม
กูเลยอาจักดิ
เดี๋ยวแม่ไปบอกสองซื้อยามาให้
ฝนตกอยู่ในเบี้ยเอ้ยบ่ได้กินดอกเค้กวันเกิด
เบียร์ เมื่อนี่วันที่เท่าไหร่ วันที่เศร้า
พี่เจ้า
เขาเอ็ดแล้ว
เศร้าเอ็ดวันที่เศร้าสองวันเกิดบักโม
เรา
มึงเขาเอ็ดแล้ว
เรียได้จ้ะ
ฮะ เมื่อนี่เศร้า
เมืองเช้า
อืม
มึงเขาคือบอกว่าเอ็ด
เรียได้จ้ะ
เวียยังเวียวันเกิด
มูจะบ่ถือ
ผ่านมาแล้ว
โทรศัพท์ข่อยเด้มันเคลื่อนบ่
เดือนพฤษภาปีหน้า อืม เดือนหาปีหน้า
โอ้ยได้ใส่ จะมีเหตุ
ซิลเวียน่ะปีหน้าบ่ต้องจัดให้ ใส่เวียใส่เวียกเนี่ยปีหน้าบ่ต้องจัดใส่หลายงวดเทื่อเดียวยังจุดสิหายสิห้อง
บ่เอาเลย
หายเบิ่งตี้ของอยู่ๆหายเบิ่งตี้
มาทำยังไงยัง
เอาไป
มันออกมาเลี้ยงงัวดำละมือไปไล่
เอาเค้ก
เอาเค้ก
งัวมันสิหาย
เค้กมันจะสองอัน
ไหวคือจะเอาไปหลายแทนบ่มีเงิน
เบี้ยยังเอา
บ่มีเงินซื้อดอก
วี อันเค้กใหญ่ก็ได้แหละ เค้กน้อยก็ได้ มันบ่อีก
เฮ็ดได้เค้กสองอันพุ
ย่านบ่อิ่ม
กิโลขนาด
เค้กใหญ่อันหนึ่ง
<coughs> ไอ้มันคือบอกว่ายี่สิบวะ
อืม
โอเค พี่น้องคลิปนี้ก็ไปแล้ว
มันจะบ่ถือ
บ๊ายบาย
พอกันใหม่คลิปหน้าอย่าพาวให้แม่เว้าซะก่อน พอกันใหม่คลิปหน้า สบายดี
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์